เป็นประจำนะครับช่วงสุดท้ายของรายการของเราก็จะมี
มาแล้ว ครับ
สาวสวยนะครับเพียบพูนด้วยเสน่ห์น่ารักและเซ็กซี่อย่างน้อง
<laughs>
ติตรี
สวัสดีค่ะ
เทียบคุณด้วยเสน่ห์
นะติตรีดูหน้าเหมือนพิงกี้ไหมพิงกี้
ถ้อยคำนะสละสลวย
คล้ายๆพิงกี้
พิงกี้พิงกี้พิงกี้
สาวิกาใช่ไหม
แฟนว่าไงแฟนว่าไงแฟนว่าไง
สวยกว่า
ค่ะ
แฟนว่าไง
แฟนไม่มี
อ๋อไม่มีแฟน
ไม่มี
คนที่ดู
ใช่
คนที่ดูอยู่ว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าไงค่ะ
มีคนจีบเยอะไหมวันๆมีคนมากระลิ้มกระเหลี่ย
ไม่นะไม่
วัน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 
ไม่
ค่อยมีอ่ะ
หรอทำไมอ่ะ
ใช่อ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เพราะอะไรเคยสังเกตไหม
ไม่สังเกตอ่ะไม่
ไม่ให้บอกผู้หญิงสวยบางคนไม่กล้าเข้ามาจีบ
ดูหนังที่โรงหนังเรื่องอะไรเรื่องล่าสุดดูหนังเรื่องอะไร
Wonder Woman
เฮ้ยใกล้ๆนี่เองสิ
ไปดูกับใครไป
ใช่ค่ะ
ไปดูกับใคร
ดูกับใคร
ไปดูกับ <laughs> นั่นแหละคนที่คุยนั่นแหละไปดูกับเขามา
เฮ้ยไม่เป็นแฟนมันเอาพูดตรงนะ ผู้ชายผู้หญิงมันไปดูหนังก็ต้องเป็นแฟนกัน
จริงเหรอฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
แล้วถ้าไม่เป็นแฟนกันเขาจะจีบเขาก็ชวนไปดูหนังไง
ก็ได้ไงก็กำลังจะต้องนี่ไงกำลังจะต้องแบบจีบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ
หรือ๋ไม่ดูกับแม่ยายติ่ง
อ
ฮะ
มึงมาดูแม่ยายเหรอ
ฮะทำไมต้องโยนมาทางผมอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้คุณแม่เพชรจะ
หนังเรื่องล่าสุดที่ผมดูเรื่องอะไรรู้เปล่า
เรื่องอะไรพี่
น้ำพุ
ฮะ
โอ้โหนี่เมื่อ2 ปีที่แล้วเองเนี่ย
อำเภอลำพูนนู่น กี่ปีอ่ะ
นี่ยังไม่เกิดเลยมั้งเนี่ยอมรลำพูนเนี่ย
โอ้ ยังไม่เล่นมือขวาเลย
มันเคยเป็นหนังด้วยเหรอคะเรื่องเนี้ย
โรงหนังเอเทนยังมีอยู่เลยตอนนั้นน่ะผมไปดูที่โรงหนังเอเทนจำได้
เออ
ประถมเองอ่ะ
อ้าววันนี้น้องติติมีอะไร
วันนี้มีคลิปวิดีโอค่ะ
เหรอ
ชื่อคลิปว่า
ว่า
ชื่ออะไรคนที่ไปดูหนังเรื่องชื่ออะไร
แค้นเมีย โอ้ยอย่า
บอกเลยดิ
เฮ้ย
ชื่อบอก
เลยไม่บอก
เหมือนคุณบอหมูแต่ว่าจะโกรธนิดๆโกรธนิดๆ
ไม่พอใจไม่พอใจ
โอ้พี่บุ๋มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่ะตัวย่อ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 
ชื่ออะไรบอกนิดนึงนิดนึง
L ตัว L
ไม่นิดเดียวนี่เอาจริงเอาจริง
เอ้ยเอ้ย ภาษาไทยอะ
อ่านะเร็ว
นิดนิดนึงนิดนึงหมายถึงว่าตัวพยัญชนะหรือ
ตัว L ต้องเป็น
ชื่อย่อ
ว่าตัว
ลอลิง
ชื่อ
ย่อ
อะดิ
เล่นน่ะขอชื่อเล่นน่ะชื่อเล่นจริงๆเลยเอานิดเดียว
ชื่อย่อเออ โอ้
บอกมาเถอะ
ชื่อเล่นจริงเลยเหรอ
เออ
อย่าเลย
เอาก็ปลอมมาก็ได้ดิพี่ก็ไม่รู้ดิจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยชื่อสมมุติก็ได้อะ
เออ
ชื่อสมมุติ
เออกุย
L นะ L
กุยติ่งอะไรก็ว่าไป
เอ้ย ชื่อ เลิฟ
อ่ะเลิฟ
เลิฟ
เฮ้ย
แมวกล้องจับแมว
เฮียเลิฟ
คนเดียว
ไอ้เลิฟเหรอ
ไม่ใช่เขาชื่อสมมติกล้องจับแมวคนเดียว
เฮ้ย
จับมาแมวจัดการ
ในกรุงเทพนะกูจะไปค้นว่าใครชื่อเลิฟบ้างมี100
เลิฟ
คนโดน100 คนแน่นอนเลิฟระวัง
เออ
ต้องการแบบนี้
ต้องการอย่างนี้
ต้องการแบบนี้ใช่ไหม ดูแล้วคนชื่อเลิฟไม่น่าจะเกิน100 คนในกรุงเทพเจอปุ๊บนี่จัดการเลยไอ้เลิฟ
แถวเนี้ยคนหนึ่งละแน่ๆ
เป็นนามแฝง
ผมว่าไม่มีหรอกคนชื่อเลิฟเขาอาจจะชื่อรักหรืออะไรก็ได้
เออ
ฝากอีกทีได้ไหมขอฝากอีกที
อืม
ฮะ
เอาแบบนิ่มๆนิ่มๆแบบ
อีกที่เหรอ
เอาเหรอ
นิ่งๆนิ่งๆเอาแบบอย่างเงี้ยแบบ โอเค
เป็นตัวร้ายอะตัวร้ายเลยอะ
เองก็รู้นะว่าเองเป็นใครนะเลิฟ
วันละ
โอ้โห
วันละ
โรคจิตต้นๆโรคจิตต้นๆ
โอ้นี่
จากร้ายกลายเป็นโรคจิตได้ไงเนี่ย
ชีวิต เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ไอ้เลิฟไอ้เลิฟ วัน
ไอ้
เจอนี่เข้าไป
นี้มีอะไร
เลิฟ
ชีวิต
มีอะไรนะมีอะไรนะไม่ได้ติ
มีคลิปวิดีโอค่ะชื่อคลิปว่าแค้นเมีย
ไอ้เลิฟนี่อายุแหละ
เลิฟไอ้เลิฟไปเลิฟ
เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ว่างเดี๋ยวไปวันอาทิตย์แทนนะ
นี่ของจริง
รายการ
อันนี้ของจริง
โอเค
โทร
แล้วจีเดียเลิฟบอกว่าครับครับ
ไม่ก็โทรมาตามไปเป็นพิธีกรเมืองทองบอกเลยพรุ่งนี้ไม่ว่าง
นี่
เนาะ
ต่อ
ถึงไหนแล้วคะ
ต่อเรื่องคลิปหรือต่อเรื่องเลิฟ
อ๋อคลิปวิดีโอ
อายุเท่าไหร่เลิฟอายุเท่าไหร่
ดูเราไม่ได้ดูคลิปแน่เลย
อายุเท่าไหร่26
26เฮ้ยแก่กว่านะ
ยิ่งบีบเข้ามาคนชื่อเลิฟอายุ26มันเริ่ม
เฮ้ย
เข้า
บีบเข้ามา
มันเด็กไอ้กล้องจับติง
มาเรื่อยๆ
อีกแล้วเหรอ
จับแมวมาเฮ้ยรุ่นหลานเลยว่ะเฮ้ยจัดการหน่อยแมว อ๋ออย่าจับอย่าจับผมเลย
อายุเท่านี้นะ เป็นลูกกูได้เลย หาไม่ยากหรอกคนชื่อเลิฟอายุ26
โอ้
มีไหมถามอีก
โอเค
ชีวิตมึงลำบากแล้วเลิฟเอ้ย
โอเคโอเคโอเค
เลิฟ
จะติดแล้วไม่เบรกแล้วไม่เบรกแล้วไม่เบรก
สวยแล้วมัน แล้วพอแล้ว
วันนี้เรามีคลิป
มี ไอ้เลิฟนี่เป็นคนที่ไหน คนที่ไหน
คลิปเอาไปสัปดาห์หน้าเลยคลิปสัปดาห์หน้า
คนที่ไหนเป็นคนเป็นคนบ้านลุงเปล่าเป็นคน
เป็นคน ไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
รู้จักกันนานยัง
รู้จักกันไม่นาน เกือบปี ใช่ค่ะ
โอเค ต่อ
คลิปเหรอ
อยู่ลำบากแล้วเนี่ยเลิฟเนี่ย
เลิฟเหรอต้องมีหน้ามาให้ดูหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้า insert เลยนะ
เลิฟมึงคิดว่าจะรอดเหรอ
insert หน้าเลยนะ
เฮ้ยไอ้กุยเฮ้ยไอ้กุย
จะรอดพี่ติ่งเหรอ
เอาว่า
เฮ้ยกุยเฮ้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 ย
เอาละไอ้กุยนี่ก็โมโหจริงอันนี้ inner
เฮ้ยเฮ้ย
มาจาก inner เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากล้องกุยคนเดียว กล้องจับกุยคนเดียว
พี่ไม่ได้ดูคลิปแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทิศหน้าก็ดูได้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดว่ะ
ได้ว่ะได้
โหนี่รัชดาลัยเลยเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะรอด
อ่า
เลิฟอายุ26โอเคมีหน่วยเปล่ามึงอ่ะมีหน่วยเปล่า เดี๋ยวเจอพี่ติ่งกูเนี่ย
มึงอยาก
หลบได้หลบไป
มึงโยนให้กูทำไมอ่ะ
ให้มือกูนี่เปื้อนเขม่าวดินปืนงั้นเหรอ
กล้องมา มึงอยากให้มือกูเปื้อนเขม่าวดินปืน เลิฟไอ้เลิฟ เรียบร้อย
เอาสักคลิปเถอะพี่
เอาไหม
เวลาไม่พอหรอก
ไม่พอแล้ว
เอาเป็นว่านะคะใครที่อยากดูคลิปนี้
เฮ้ย
สัปดาห์หน้า
ติดตามวันพุธหน้า
กล้องจับกูหน่อย
<laughs> เล่นตัวเองแล้วตอนนี้
จับกูหน่อย
ถอดแล้วถอดแล้ว
ไอ้เลิฟ มึงรู้ไหมพวกกูเนี่ย ขนาดไหน น้องติตีเนี่ยนะ ยังเด็กอยู่เลย
กูเครียดว่ะ
แค้นแค้นแค้น
โอ้ย
กูรอทำไมเอา อดเองมา
มันตีบทแตกอะพี่เฮีย
พอแล้ว พอแล้ว
เอ้ยได้อยู่นักแสดงโห
เหมือนไอเฮี ยมีทิ้งเวลาเงียบให้แบบ
อืม
ให้เลิฟมันเครียดอะ
เออเขาเรียกว่า dead air
เพื่อ
อืม
ทิ้งเวลาให้คิดอะให้คิดทบทวนว่าเฮ้ย
ใช่ นี่หนูเรียนการแสดงมาเหมือนกันนะเนี่ย
ลอง
จริงเหรอจริงเหรอไหนลองพูดกับ
inner ดีมาก
เอามา
หนู
เลิฟหน่อยดิพูดกับเลิฟ
เอาบทบาทไหนอะ
เอาอยากแล้วแต่น้องติตีเลยเอาแบบ
เอาแบบร้ายไหม
บอกไลน์เลย
เอาลาย เอาเผื่อช่องเจ็ดก็เห็น
อ่า
อืม
กล้องจับมา
อืม
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยได้ไว้ได้ไว้
คุณคิดว่าฉันเป็นใครเหรอ
ดูหน้า
ถึงมาทำแบบนี้ได้ ฉันรู้ ว่าเบื้องหลังของแกอะ มันร้ายกว่านี้อีก
นี่โอ้โห
โหนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยได้โอ้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด โอ้ ย
ไอ้เลิฟมึงตายแน่อยู่ไม่สุขแล้วชีวิตมึงอะ เดี๋ยวเขาจะ
โอ้ย
นะได้นะ
ดูนะผมบอกเลยนะนี่ว่า
เออ
เกิดมาเพื่อฆ่ากิ๊กสุวัจนีชัด
อ๋
ตัว
ๆ
อ
ร้าย
โอ้สุดยอด
ต้นๆของประเทศเลยนะ
นี่เบอร์
โอ้โห
โอ้
top
ขนาด
สุดยอด
เลย
นั้น
สุดยอดสุดยอดนี่เดี๋ยวต้องฝากให้กุยฝากให้PPTV
อืม
หน่อยดิ
อืม
มีเขามีละครไหมจ้อง
เดี๋ยวบอกให้
PPTV อ่ะ บอกไอ้ป๊อปนี่มีละครไหม
โอ้โห
บอกนี่เลยหมอประเสริฐอ่ะ
คุณบอกเลยเหรอ
ก็เจ้าของไม่ใช่เหรอ บอกให้หน่อย
ได้
ฝากน้องติตี
เดี๋ยวหาไลน์ก่อน
มีไหม
เดี๋ยวหาไลน์ก่อน
ก็พีพีก็ย่อจากชื่อใช่ไหมก็ได้ก็บอกเขาสิ
รับเรื่องให้รับเรื่อง
อาการนิดนึงนะ
นี่ตัวร้ายนะได้เลยอ่ะไหนไปดูคลิปสิ
ไม่ต้องดูแล้วเวลาหมด
เออเหรอ
ไว้อาทิตย์หน้า
เอางี้นิติ
ครับ
ปิดรายการแบบตัวร้ายตัวอิจฉาหนังไทย
ค่ะ
อุ่นพร้อมเลยพร้อม
เอาแบบ ให้ตีบทแตกเลยนะ
ได้มา
อืม
สำหรับวันนี้รายการสยามกีฬาคาเฟ่ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามอีก
คิ้ว
พุธหน้า 3 ทุ่มครึ่ง
โอ้โหเฮ้ย
ทางช่อง Siamsport นิวส์ 71 และ 693 หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ
โอ้โหเฮ้ย
แฟนเพจ Facebook บอบูนะคะแล้วก็รายการสยามกีฬาคาเฟ่และอีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือ เพจ SSN Siamsport News ค่ะ
โอ้โหนี่
กูกลัวละ
บาย
นะฮะอยู่รายการเราจนปัญญาอ่อนตามไปหมดแล้วนะ
ผมก็ว่าแล้วให้ทำอะไรทำหมดเลย
ดีมากดีมากนี้โอเคงี้ค่อยคุยกันได้
ได้นะ
อ่า
วันหลังก็ต้องมามองลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวให้น้องทิติเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วนะฮะเอา
อ่า
ตี
โอเค
เอาบทละครมาเอาบทละคร
บทแตกเรียนการแสดงมา
นี่เป็นการแสดงนะเผื่อแมวมองเห็นเอา
มา
ได้ครับ
น้องทิติไปเล่นเป็นตัวร้ายก็
แล้ว
โอ้ยหนูเคย
น่าจะตีบทแตก
นางเอกก็เล่นได้
เล่นเป็น
ผมรู้จัก
เอ้ยเคยเล่นเหรอเคยเล่น
แม่
ฮะ
อ่า
ไม้ช่องเจ็ดอะ
อ่า
เรื่อง
อ๋อหนูเคยเล่นแล้วใช่ไหม
พี่รู้จักอยู่ค่ายไงเดี๋ยวได้เล่นแน่
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไร
ค่ายนี้
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ตอนนั้นเรื่อง
อ่า
หอเฮลคนหัวลุก
ขอเฮลคนหัวลุก
ช่อง 7ละ
ตอนเนี้ยตอน10
เสาร์อาทิตย์อะ
โมง 11 โมง
ใช่ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์อะ
งั้นเดี๋ยวจองน้องติติไปเลยพี่กำลังจะสร้างป้อนละครอยู่เรื่องหนึ่ง
อ่า
เรื่องอะไรพี่
เรื่องอะไรครับพี่
เรื่องว่า
พรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
แสดงได้ไหม
โอ้พี่ อันนี้ละครที่พวกเราเล่นกันทุกคนเลย
เราแสดงได้เลยเป็นธรรมชาติมาก
โอเคกุยลาเลยดีกว่านะอ้าววัน
ค่ะ
อ่ะไปนะครับก็ไอ้เลิฟจำไว้นะ
นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเจอกัน
ครับผม
นะครับวันนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
บาย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสัดีค่ะ
บ